สวัสดีครับจาก TZEvent นี่บางซานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ฉะเชิงเทรานะครับ มีการ กำลังติดตั้ง โครงสร้าง สามคูณหกเมตรนะครับ สามคูณหกเมตรมีหลังคาด้านบนแล้วก็มียื่นออกมาอีกด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มเติมเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะครับอาจจะอนาคตก็คือจะมีเป็นร้านกาแฟ เราอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่วัด ข้างหลังวัดที่มีพระพิฆเนศนะครับผมตรงนี้วัด โพรงอะไรสักอย่าง ครับจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษทีครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ก็คือเป็นเหมือนกับทุ่งนารอบนะครับ ทุ่งนารอบแล้วก็ มีเป็น กรง กรงสัตว์นะครับ กรงสัตว์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือกำลังขึ้นหลังคาอยู่นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีหลังคาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวดูขออนุญาตกลับกล้องนะครับแล้วเดี๋ยวจะแนะนำพาไปดูกัน ตัวนี้ที่จริงเริ่มต้น เริ่มต้นจากที่ว่าเป็นโรงจอดรถนะครับ เป็นโรงจอดรถแต่ว่าต่อเติมนะครับ เอามาดัดแปลง ก็คือจะไม่มีพื้นล่างนะครับหลังนี้หลังนี้ไม่มีพื้นล่าง คือ อันนี้เรามาให้ ในนี้จะเป็นเหมือนกับคอกสัตว์นะครับแล้วสามารถเดินเข้ามาดูในนี้ได้แล้วก็ กินลมชมวิวได้นะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังขึ้นหลังคานะครับแล้วก็จะมีหลังคาเพิ่มด้านหน้าด้วย จะมีถัก ช่วยมีเหล็กเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ข้างบนที่มีเพิ่มเติมตัวนี้ก็คือจะมีเป็นตะแกรง อ่าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวบาร์สามด้านเลยนะครับตัวนี้ มีเพิ่มเป็นสามด้านเลยนะครับ นะครับก็กำลังขึ้นหลังคานะครับหลังคาตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับเราเอาสีส้มลงข้างล่าง เพื่อว่า ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเอาไปขึ้นข้างบนนะครับ ก็เลยหันลงมาล่างก็จะได้สีสันเพิ่มเติมไป ด้วยนะครับ กำลังก็ติดตั้งกันอยู่นะครับก็ วันนี้สายๆก็จะเสร็จนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีเพิ่มนะครับก็คือมี โครงที่แข็งแรงนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยใช้เป็น ใช้เป็น ตัวเสากับตัวคานนะครับจะเป็นหน้าหกคูณสองตัวซอย ซอยใช้เป็นสี่คูณสองนะครับแล้วก็มีตัวช่วยรับแผ่นเป็นสองคูณสองมีถักเพิ่มด้านข้างรอบนะครับ แล้วก็ถักตรงระหว่างนี้ด้วยเพิ่มนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้น อย่างที่ว่านะครับตัวนี้ไม่มีพื้นนะครับด้านล่างก็ สามารถไปกั้นห้องเองเลยได้แล้วก็ปูกระบงกระเบื้องได้เลยนะครับถ้าอยากจะจะทำอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องหนูยักษ์นอนอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า มองไม่เห็น เดี๋ยวดูรอดูเผื่อน้องก็ออกมานะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่เกือบห้าสิบโล เจติ๊ก ไลฟ์สดอยู่ อยู่นอกกรงวันนี้อยู่นอกกรงแหละ วันนี้คนนั้นอยู่นอกกรง ผมอยู่ในกรงแล้ววันนี้ นี่ครับกำลัง เร่งงานกันอยู่นะครับ กลัวจะมีฝนลงมาอยู่นะครับตรงนี้ ฟ้ามาค่อนข้างมืด ไซส์ตัวนี้สามคูณหกเมตรนะครับ ขอบคุณครับคุณ รงนกรนะครับผม เจริญรักษาเก็บเงินอยู่นะครับรอครับผมรอครับรอครับ
มีลูกค้าเข้ามาดูที่ร้านเด็ก ส่งภาพมารายงาน
อ๋อยัง ไม่ได้ถาม นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นหลังคากันเสร็จก่อนนิดนึงแล้วเราจะ ขึ้นพาไปชมข้างบนนะครับ ลูกค้าเข้ามาวันนี้นะครับที่ร้านเอ่อยังไงรบกวนโทรแจ้งเรานิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็จะเจอแต่เจอแต่ช่างนะครับไม่สามารถคุยเรื่องราคาหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนี่ก็ก็จะจะอาจจะไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่ครับผมวัด โพรงอากาศอ่าอ่าถูกต้องครับขอโทษทีครับผมวัดโพรงอากาศครับนี่ครับ เนี่ยอยู่ข้างหลังพระพิฆเนศลมเย็นมากเลยครับ วิวสวยมากนะครับ สวยมากเลยครับ นะครับ วิวสวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สวนสัตว์ที่จะเป็นขนาดย่อยลงมานะครับ
เอาเราไปด้วย
เป็นได้บรรยากาศเลยนะครับ เขามีกรงให้คุณอยู่แถวแถวนู้นน่ะ
เอาเป็นเหี้ยแล้วแหละ ขังเราไว้แถว
น่าจะกรงแถวนู้นน่ะ เลือกเดี๋ยวเขาขอขอกรงเขาได้ไม่เป็นไร
เขาจะเอาเราเปล่า
อาหารสามมื้อเลยนะ
อาหารเม็ดหรืออาหารเปียก
เม็ดจ้ะ
ขออาหาร
ไม่ไม่งั้นก็มีหญ้าด้วยแหละ
เออเราเป็นเหี้ยเราไม่ใช่ควาย
นี่นะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับลมดีมากตรงนี้ ด้านบนจะสูงอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยสองเมตรสามสิบนะครับแต่ว่าถ้าไปถึงหลังคาเลยก็สองเมตรสี่สิบ slope หลังสิบเซนนะครับ slope หลังสิบเซนแล้วก็จะเห็นเดี๋ยวจะมีเป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้ด้านนู้นด้านนั้นนะครับ เป็นตัวบาร์อยู่สามรอบ รอบด้านนะครับ สามารถนั่งชิลนั่งดื่มกาแฟอะไรได้นะครับตรงนี้ ข้างบนนี้ก็เดี๋ยวจะมีก็เก็บทาสี ทาดาดฟ้าด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวหลังคาก็จะยื่นออกไปอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับรอบแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น รอบ นี่นะครับ ตัวซอย ซอยด้านล่างนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย เราไปดูกันว่ามีมีสัตว์อะไรบ้างดีกว่า
ไลฟ์สดสิ
แมน
อันนี้ก็ตัวหนึ่ง
เฮ้ยออกมาได้ไงเนี่ยต้องอยู่ในกรงดิ
อุ้ยเราเรากัดทั่วเลยนะระวังนะ เรายังไม่ฉีดยา
อันนี้ เป็น
อันนี้มีควายป่าค่ะอันนั้นควายป่า
เหมือน แมวป่า
ฮะ
แมวป่าแล้วก็
แมวที่ไหนดูชัดๆควาย
แล้วก็มีหนูตัวนี้มี เป็นพวกหนูยักษ์นะครับอันนี้เห็นบอกเป็นของอเมริกาเหนือ
แล้วใต้ล่ะ
ใต้อยู่ตัวนู้น
แล้วกลางล่ะ
อ่าไม่แน่ใจต้องต้องเดี๋ยวต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญหาไม่เจอ
ฮะ
อ่า
คุณ
ไปดูกัน
ลูกค้าบอกว่าอ่า เขาขายนะเป็นผู้นำเข้าแล้วก็ขายด้วยนะ ยังไงถ้าชอบของแปลกชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆก็แนะนำเลยนะคะ
ครับที่นี่มี ลูกค้าแจ้งมาว่า ตัวนี้ที่นี่ก็คือ เป็นตัวแทน ตัวแทนอ่าแล้วก็ จำหน่ายด้วยนะครับ นะครับอันนี้น้องแมว แมวป่า เห็นไหมเอ่ย โอ้ อันนี้เป็น นะครับเนี่ย ไม่เห็น นะครับ นี่น่าจะเป็นของอเมริกาใต้อเมริกาเหนือนะครับผม เอ่อจะเป็นคล้ายๆพวกแมวภูเขาครับ แมวป่า นี่ก็คล้ายๆกับเสือป่าแมว ก็อนาคตจะเป็นสวนสัตว์เป็น ฟาร์มสวนสัตว์นะครับเพาะพันธุ์แล้วก็ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวส่งต่อให้ทางลูกค้านะครับ โครงสร้างตอนนี้หลังคาถึงครึ่งนึงแล้วละครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นโครงด้านล่างแล้วก็เริ่มเริ่มเก็บเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ไป จินตนาการเอาเลยได้นะครับว่าตัวนี้สามารถไปไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงทำเป็นบ้านได้เลยนะครับข้างบนกั้นห้องได้ข้างล่างก็กั้นห้องได้นะครับ อ่าหรือไปตั้งในสวนทำเป็นครัวทำเป็นอะไรได้เลย นะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับเราใช้เหล็กหกคูณสองตัวโครงตัวเสานะครับ อ่าเป็นเหล็กกาวาไนท์หนา สองจุดสาม นะครับ หลังนี้นะครับถ้ามีพื้นด้วยมีพื้นด้วยมีหลังคาด้วยแต่ว่าตัวตะแกรงจะเป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นตัวอ่าอ่าเป็นตะแกรงอย่างนี้ก็คือราวกันตกจะเป็นเหมือนกับไปเป็นอ่าซี่ลงมานะครับ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท นะครับ ตัวนี้มีดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเพิ่มเติมด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะแจ้งราคาเบ็ดเสร็จไว้ให้ดูหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าต้องดูว่า ให้ดูว่ามีการ ขยับขยายมากน้อยขนาดไหนนะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้ก็ข้างบนจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวด้านละหลังคาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสีส้มแต่ว่าให้ขึ้นด้านบนนะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนก็จะเห็นทั้งส้มบนส้มล่างลงมานะครับ ก็จะเป็นที่พักพิงของ หนูยักษ์ คาบาน่า ถ้าจำไม่ผิดชื่อมัน หลังนี้มาส่งช่วงเช้ามืดนะครับว่าที่จริงก็ขึ้นของไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่า รถมาสายไปหน่อยเราเลยส่งทีมติดตั้งออกมาไม่ทันนะครับ ก็ต้องเลยตามมาช่วงเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้เริ่มขึ้นงานกันตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่ง เก้าโมงนะครับ ยกวางก็คือเรายกวางข้ามข้ามคอกมาเลยนะครับตัวตัวมีตัวคอกตัวนี้ก็คือยกข้ามขึ้นมา แล้วก็เอ่อเริ่มขยับ ขยับเพื่อว่าให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ตรงนี้ แผ่นความหนาอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับแผ่นเมทัลชีต ตัวนี้เราคือเรากลับ บอกให้รีดกลับด้านนะครับก็คือว่ารีดให้เป็น ตัว สีเนี่ยให้อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อว่าให้ เห็นสีสัน ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย หลายที่เนี่ยก็จะมีให้เลือกเมทัลชีตสีนู่นสีนี้กันเยอะมากนะครับ แต่ แต่สุดท้ายแล้วก็คือขึ้นไปหันบน ถ้าคุณไม่ขับเครื่องบินหรือเล่นโดรนก็จะไม่เห็นพวกสีสันพวกนี้นะครับ อาจจะแนะนำก็คือ ขอให้เขารีด หันสีลงมาด้านล่างเลยครับคุณจะได้เห็นสีสัน นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีทำกันเขาเลือกสีกันติดตั้งก็ยังขึ้นด้านบนนะครับ ก็ เราอยู่อาศัยอยู่ด้านล่างก็ไม่สามารถมองเห็นตัวนี้ได้อยู่ดี ก็แนะนำให้เปลี่ยน หันลงมาด้านล่างเลยก็ได้ นะครับ ตรงนี้ปกติถ้าเป็นโรงเมทัลชีตเขาก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะครับก็แค่ แค่กลับกลับด้านของเมทัลชีตให้เฉย ขนาดตัวนี้สามคูณหกเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยต่อชั้นเนี่ยอยู่ที่สิบแปดตารางเมตรนะครับ สิบแปดตารางเมตร ตัวนี้จะนิ่งมากเลยนะครับเรามีถักรอบเลยนะครับถักทั้งล่างทั้งบนแล้วก็ด้านข้างก็มีถักช่วยเพิ่มนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีตัวพื้นพื้นด้านล่างที่มาช่วยยึด ตัวนี้ก็คือจะแน่นเกี่ยวกับเอ่อเราสามารถ ถ้า คนอยากเอาตัวนี้ไปทำบ้านเนี่ยสามารถยกไปวางได้เลยบนพื้นปูนและคุณก็ปูกระเบื้องทับเลยนะครับ ปูกระเบื้องด้านในได้เลยกั้นใส่ประตูหน้าต่างได้เลยนะครับใส่ ประตูหน้าต่างกระจกได้เลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ทีมงานมีอยู่ห้าคนนะครับทีมช่างติดตั้งหน้างาน บางเจ้าเนี่ยซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ไปใส่กระจกใส่ประตูหน้าต่างเองเลยนะครับ คุณสามารถใส่ พวก ปูนได้เลยนะครับพวก อิฐมวลเบาหรือ อิฐแดงนะครับก่อขึ้นมาจากตัวโครงนี้ได้เลยนะครับทำให้โครงเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ สามารถใส่ผนังเบาได้นะครับ ใส่เมทัลชีทเลยก็ได้ ด้านบนเนี่ยปกติก็คือจะเป็นทรง ทรงหมาแงดอย่างนี้นะครับแต่สามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ อย่าต้องการเป็นทรงจั่วคล้ายๆทรงโนดิกก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่าใช้เหล็กเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้ตัวแผ่นมากขึ้นนะครับ ขนาดมันก็จะเยอะขึ้น ตัวนี้ก็ ตัวหลังคาเนี่ยตอนนี้ ความยาวอยู่ที่สี่เมตรหกสิบนะครับ สี่เมตรหกสิบซึ่งยื่นออกจากตัว ตัวโครงเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเซนรอบนะครับแปดสิบเซนรอบ ด้านข้างก็จะยื่นเช่นกันนะครับแปดสิบเซนอันนี้ slope ไปด้านหลังนะครับสิบเซน ก็ แล้วก็มีด้านหน้าก็จะมีกันสาดเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาเพื่อว่าไม่ให้สาดเข้าไป บังแดดบังฝนให้เจ้าหนูยักษ์พวกนี้ด้วยนะครับ เเห็นว่าหนูพวกนี้ เชื่องมากเลยนะครับเขาเลี้ยงกันเยอะมากนิยมเลี้ยงเลี้ยงกันเยอะมากนะครับ กลับกันกี่โมงกลับกัน ประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะครับผมอยู่ตรงนี้ ถ้าสนใจอยากเข้ามาดูได้นะครับถ้าอยู่แถวนี้เข้ามาคุยได้เลยนะครับ ใครสนใจ สะดวกแวะบ่อทองอทำอะไรครับที่บ่อทอง inbox มาก็ได้ครับผมว่า เดี๋ยวนะบ่อทองบ่อทองงานอะไรเอ่ย อ๋อ จะมืดไปไหมครับบ่อทอง เดี๋ยวนะบ่อทอง ผมกลัวจะค่ำไปสิครับ เอ่อวันนี้นะอ๋อใช่ใช่ใช่ที่ว่าทรงโนดิกนะครับผม ได้ครับคุณ คุณพิสิทธิ์พิสิทธิ์คุณชื่อเล่นชื่ออะไรนะ ใช่ ใช่คุณแบงค์ไหม คุณชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะ อ๋อคุณเอ็ม ครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับคุณเอ็มเพราะว่าอาจจะอยู่ตรงนี้ถึงห้าหกโมงเย็นอ่าถ้าจะวิ่งไปนู่นอาจจะอาจจะค่ำไปกลัวเดี๋ยวถ้ามืดก็อาจจะไม่ไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงว่าตรงนี้จะเสร็จประมาณกี่โมงแต่เบื้องต้นตรงนี้ก็เหลือแค่หลังคาด้านล่างแล้วก็เก็บสี อ่าที่จริง อาจจะอยู่ประมาณสองชั่วโมงน่าจะจบตรงนี้ ถ้าถ้าเสร็จภายในสองชั่วโมงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้งไปรบกวนคุณเอ็ม inbox เบอร์โทรมานิดนึงนะครับแล้วก็ขอพิกัดเข้ามาเอ่อคุณเอ็มมีทักเข้าไปทาง ทางไลน์แล้วถ้าจำไม่ผิด ครับผม รบกวนเอ่อ inbox เบอร์โทรเข้ามานิดนึงเดี๋ยวผมโทรเข้าไปแจ้งนะครับ หลังไลฟ์สด วิวสวยมากนะครับที่นี่ลมเย็นดีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับคุณเอ็ม นี่นะครับใครสนใจลักษณะโครงสร้างแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้นะครับ จองคิวได้เลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ประมาณ รวมๆแล้วน่าจะประมาณสิบห้าหลังนะครับพร้อมๆกัน ก็คือไล่ๆไล่ๆขึ้นไปกันเลยแล้วก็ ผู้ติดตามนะครับยังไงอย่าลืมเรื่องตัวโปรนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับตัวโปร ใกล้ถึงความจริงแล้วตัวโปร ก็คือจะมีโปรโมชั่นที่คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ ตัวนั้นจะมีการไลฟ์สดขายนะครับใครพร้อม ก็จะ จัดการให้พร้อมส่งเลยนะครับผม ก็คือเบ็ดเสร็จนะครับไม่ต้องรอ ราคา ปกติจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะเป็นตัวโครงสร้าง สามคูณหกเมตรมีดาดฟ้านะครับ กั้นผนังเรียบร้อยมีประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็มีประตูหน้าต่างนะครับ อออยู่ประมาณสิ้นเดือนนะครับยังไงรอฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ ก็จะมีเข้ามาก็ จะมีเข้ามาก็เดี๋ยวยังไงก็ ให้ทางคุณเนี่ย มา ใครพร้อมโอนก็สามารถส่งได้เลยนะครับผมตัวนี้ สามคูณหกเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอย สิบแปดตารางเมตรนะครับ พร้อมระบบไฟพร้อม กระเบื้องยางประตูหน้าต่างพร้อมใช้งานมีดาดฟ้านะครับแต่ไม่มีหลังคานะครับตัวนั้นก็คือมีดาดฟ้ามีราวกันตกรอบนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าจะมีการลดราคา เยอะมากนะครับ ใครพร้อมก็เตรียมเตรียมเงินเอาไว้นะครับไลฟ์สดก็ ใครพร้อมโอนก็สามารถส่งของให้วันรุ่งขึ้นเลยนะครับ ก็คือไม่รอ ไม่ต้องรอผลิตนะครับ ตัวนี้ ตัวปกติของเราก็ถูกอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สามคูณหกเมตร สองชั้น มีพื้นล่างพื้นบน มีราวกันตกนะครับ ตัวนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท คล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือนก็คือว่าไม่เหมือนตรงที่ ตัวราวกันตก อย่างตัวนี้มีเพิ่มเป็นตัวตะแกรงนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเพิ่ม แล้วก็เวลาการผลิตก็คือเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีพื้นล่างพื้นบนนะครับ พื้นเราใช้เป็นเชอร่า สิบแปด มิล ราคาเราถูกมากนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทกับทีมงานคุณภาพนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ใครจะซื้ออะไรตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ หากใครเห็นรูป ที่เป็นรูปของ TZEvent นะครับ ที่ว่าไม่ใช่เราเป็นตัวแทนนะครับ ยังไงก็รบกวนทักเข้ามาช่วยๆกันเป็นหูเป็นตานิดนึงว่าเเขาได้เอารูปของเราไปโพสต์ขายหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่ง ถ้าไม่ได้รับอนุญาตนี่ก็คือจะจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ ทำให้ทาง บริษัทแล้วก็ วงการบ้านน็อกดาวน์เนี่ย ซื้อขายกันลำบากมาก พวกที่โกงกินกันนะครับ ทางบริษัทเราก็มีแค่สองคนนะครับที่รับสายแล้วก็ เป็นคนรับผิดชอบนะครับ ซึ่งผมบังซาทำลงนะครับกับ เจติกนะครับ เจติกก็คุณวิภาวันนะครับ แค่เราสองสองท่านเท่านั้นนะครับ ที่รับ งานในในของบริษัทเรานะครับ งานก๊อปงานอะไรอย่างนี้เราไม่ได้รับผิดชอบนะครับไงรบกวนเช็คนิดนึงว่าคุณซื้อจากใครไปนะครับ ซื้อจากใครไปเอารูปลักษณ์ของเราไป อ้างอิงแล้วก็ อาจจะมาโทรโทรมาว่าเราว่าเออไม่ได้รับผิดชอบงานอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือไม่ใช่นะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับว่าสั่งจากเราจริงๆนะครับ อันนี้ต้อง ต้อง ฝากบอกนิดนึงนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตัวนี้เหลืออีกประมาณสามแผ่นนะครับสามแผ่นข้างบนก็ ตัวโครงหลังคาข้างบนก็เสร็จแล้ว แล้วก็เริ่มไล่สีข้างบนได้แล้ว วางแผ่นแล้วก็จะเริ่มข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้ใกล้เป็นความจริงแล้วครับตัวนี้ พาดูชมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าคนเพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้มีมีเพิ่มนะครับเพิ่มตะแกรงเพิ่มตะแกรงเหล็ก เพิ่มตรงราวกันตกเพิ่ม ตรง ตัวถักนะครับให้มากขึ้นเราถักมากขึ้นเพื่อว่าการโยกการเหวี่ยงนะครับ เราจะมีกรอบล่างอยู่ดีนะครับตรงนี้ คานคานรอบอยู่ดีนะครับ มีคานรอบเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้ ตัวขาเนี่ยไม่กระดิกนะครับ ตัวนี้กำลังวัดเพิ่มออกมาก็คือหลังนี้จะมีหลังคาเดอะเพิ่มออกมาอีกสามเมตรด้วยนะครับตั้งเสาสามต้นนะครับหลังนี้ เสาสามต้นแต่ตัวหลังคาก็คือจะเพิ่มออกไปสี่เมตรนะครับ เพิ่มความร่มเย็นให้เจ้าหนูยักษ์มัน ใครอยู่แถวนี้เข้ามาชมได้นะครับอยู่หลังวัดเลยนะครับซอยยี่สิบสามนะครับขับตรงเข้ามาเลย เอ่อจะมาชมเจ้าหนูยักษ์หรือว่าจะมาชม ตัว โครงสร้างนี้ก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ กันห้องได้สบายนะครับด้านใน ตัวเหล็กเนี่ยเราใช้เหล็ก หกคูณสองนะครับ หน้าหกเลยนะครับเราใช้หน้าหกนะครับ เน้นความแข็งแรงนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ผมขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาขึ้นกันเสร็จแล้วแล้วมีหลังคายื่นออกมาด้านหน้าเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ จะไลฟ์อีกรอบหนึ่งก่อนกลับยังไงรบกวนฝากด้วยนะครับ มีใครสนใจสอบถามขอใบเสนอราคาทักเข้ามาได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ